สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะฮะพี่กบนะฮะอยู่กับเฮียตุ้มนะครับ สวัสดีครับเฮียคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ เนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ทชื่อรีสอร์ท
Praiya รีสอร์ทครับเขาชะเมา
Praiya รีสอร์ทอยู่ที่ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะฮะเนี่ยครับ
ครับ
ผมมาดูแล้วเห็นบรรยากาศรีสอร์ทที่เป็นแนวนี้ครับ คือ สวยมากฮะเลยอยากจะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกทรงแคปซูล
แคปซูล แล้ว แบบนี้ได้มาจากไหนยังไงครับ
อ๋ออันนี้เราก็คิดจดลิขสิทธิ์ของเราเองครับเรียบร้อย
อ๋อเป็นลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
งั้นเพื่อนๆครับอยากให้เฮียพาไปดูนะว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับเชิญครับเฮียครับ
ครับ กุญแจไม่ได้เอาตรงนี้มา
ไม่ได้เอาเออเดี๋ยวได้ได้ชมก่อนได้ชมในภาพรวมก่อนเนาะ
ได้เดี๋ยวผมเปิดนี่ก็ได้เดี๋ยวครับอ่ะเดิน
ครับ เพื่อนๆเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็น หน้าหน้าของบริเวณตรงนี้นะมันเหมือนมันเป็นเป็นแคปซูลเนาะคล้ายๆทรงแคปซูลแคปซูล
ครับคง
แล้วก็นะดูโหกว้างมากๆเลยเพื่อนๆครับ กว้างแล้วก็รูปลักษณ์ออกมาเนี่ยรูปลักษณ์ที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับไม่เคยเห็นรูปแบบที่ไหนเลยนะที่ที่เป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆครับเดี๋ยวเฮียจะให้คนเอากุญแจมาเปิดในในตัวภายในให้ดูด้วย
ห้องแปดห้องเก้าอันนี้ก็
แล้วก็บรรยากาศเพื่อนๆครับบรรยากาศนะดูที่
กระเบื้องอ่ะวิ่งเลย
ที่นี่นะครับ Praiya รีสอร์ทนะครับอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะใครที่สะดวกก็มาชมได้มาเยี่ยมชมได้ที่นี่มีเฮียครับมีร้านกาแฟด้วยใช่ไหม
เป็นคาเฟ่ครับแล้วก็มีห้องพักมีสระว่ายน้ำนะครับเนี่ยสระว่ายน้ำมาตรฐานระบบเกลือ
ครับ
ความยาวยี่สิบเมตรสระมาตรฐาน
โอ้โหมีมีสระว่ายน้ำเพื่อนๆฮะเห็นไหมฮะ
ครับนี่ครับสระว่ายน้ำใกล้เสร็จแล้วครับอันนี้ใช้ได้แล้ว
เนี่ย ครับ
สระว่ายน้ำระบบเกลือซึ่งดีกว่าคลอรีน
ระบบเกลือ
ครับเพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะไม่ไม่กัดแสบเหมือนกับคลอรีนคลอรีนเล่นไปนานๆแล้วตาแสบผิวหนังแห้งบางคนแพ้นี่แผ่นแต่ด้วยระบบเกลือนี่สุขภาพดีเนี่ย
อืม
แช่ว่าแช่เกลือเนี่ย
อืม
ผิวหนังร่างกาย ดี
ครับ
ใช้ระบบเกลือเนี่ย
ครับแล้วแล้วแล้วคนที่จะมาใช้บริการที่นี่มีเงื่อนไขอะไรยังไงไหมครับอย่างอย่างตรงนี้
อ๋อ อันนี้ก็ เป็น ค่าค่าห้องได้ไหมฮะค่าค่าพักคืนหนึ่งก็เก้าร้อยก็มีอาหารหนึ่งมื้อตอนเช้านะฮะแล้วก็มีสระน้ำให้บริการฟรีครับ
ครับ อืม มีทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยฮะกี่หลังครับ
อ๋อตอนนี้ทำไว้ใกล้เสร็จทั้งหมดสิบห้าหลังฮะ
สิบห้าหลัง
ครับ
อืม สิบห้าหลังเดี๋ยวผมให้น้องเขาเปิดดูภายในด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมภายใน
เปิด ได้ครับ
นะฮะแต่ก็มีว่ายน้ำใครที่มาพักที่นี่ก็เล่นน้ำได้ด้วย
ครับ
นะครับ อืม เนี่ยอยากบริการ
อ๋อตอน
ได้ไหมฮะ
ได้ครับก็ค่าบริการตอนนี้เลยนะเด็กเด็กๆก็สี่สิบบาท
อืม ครับ อืม
ผู้ใหญ่ก็แปดสิบ
ผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบบาทนะครับ
แต่ถ้าเบอร์ข้างนอกนี้เด็กนี่ก็แปดสิบบาทผู้ใหญ่ร้อย
ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็น member ลูกค้าประจำอะไรก็มาได้เลย
ได้เข้ามาครับตอนนี้เป็นช่วงโปรลดพิเศษ
อืม ครับ
สี่สิบบาทถูกมากครับ สระสระน้ำนี่เราทำแบบมาตรฐานเลยนะครับเนี่ย
อืม เดี๋ยวเฮียดูดูดูสระน้ำก่อน
สอง สองล้านกว่าบาทเนี่ยทำเฉพาะสระน้ำ
อืม
เนี่ยเนี่ยสารวัตรต้องมางี้มาฉายตรงนี้
โอ้โห ครับ อืม
พอดีเรากำลังติดกระเบื้องอยู่งาน
เออ
กำลังทำใกล้จะเสร็จแล้วครับ
แต่จริงๆใช้งานได้แล้วเนาะ
ใช้ได้ครับตอนนี้เราเราตกแต่งเหลือนิดหน่อย
อืม
อันนี้มาตรฐานมีระบบไฟเวลาเล่นกลางคืนนะมีระบบกุชชี่น้ำนี่จะพุ่ง
ครับ อ๋อ
พุ่งหลัง
โอ้
เป็นระบบกุชชี่
โอ้โห เพื่อนๆน่ามาชมมากๆเลย
ครับ มามาพักผ่อนที่นี่ก็
ก็ใช้บริการได้เลย
ใช้บริการฟรี
ฟรีเลย
อาหารเช้าหนึ่งมื้อ
อ๋อถ้า
ราคานี้ไม่แพงนะครับ
ครับถ้ามาพักผ่อนก็เก้าร้อยบาทแล้วมีอาหารฟรีแล้วก็เล่นสระน้ำได้ด้วยนะครับ
ได้บรรยากาศ ครับ ครับก็มีบรรยากาศ
วิวสวยมากนะนี่เทือกเขาชะเมาครับเพื่อนๆครับ
ครับ ครับ ด้านนู้นก็เป็นจันทบุรี
ครับ
แก่งหางแมว
ครับ
ที่มีช้างเยอะๆอยู่ฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ไม่มีช้าง <laughs> น่าเดียว
ไม่มี เดี๋ยวผมขอให้เฮียพาไปดูห้องพักนะฮะว่า
ครับ
เป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โห นี่นะครับ ห้องพักนะครับเพื่อนครับ อืม
อันนี้เขายังไม่ได้ปูผ้าแต่แล้วก็
ครับ
ถ่ายทำไว้ก่อนได้
ครับโอ้นี่ครับ นี่นะเพื่อนๆครับเฮียครับ หน้ากว้างเท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้หน้ากว้างห้าเมตรหกสิบครับ
ห้าเมตรหกสิบลึก
ลึกอันนี้สี่เมตรตัว
ลึกสี่เมตร
แต่ถ้าว่าเราตัวทำเป็นน็อตดาวต้องสามเมตรเพราะว่ารถบรรทุกจะยาวไปกว้างไป
อ๋อลึกสามเมตร อ๋ออันนี้คือคือในรีสอร์ทเราเนี่ยฮะลึกสี่เมตรกว้างห้าเมตรหกสิบกว้างเท่ากัน
ครับ ครับ ครับ
ก็ภายในก็ประมาณนี้เพื่อนๆ
ครับอันนี้กุแบบนอกในก็ในห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้หมดเลยทำที่นู่นก็ปูกระเบื้อง
ชม โอ้สวยมากๆเลยนะอืมเป็นเหมือนโรงแรมหรูเลยนะ โอ้โหผ้าม่านสวยมากเพื่อนๆ
ครับ อันนี้ผ้าม่านอย่างอย่างเนื้ออย่างดีเลยคือผืนเดียวจบเลยไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีซับ
เออ ครับ
เนี่ยฮะผ้าม่านเป็นอย่างอย่างดีเลยนะฮะเนี่ย
โอ้โห
ถ้าว่าบางทีทำบ้านน็อตดาวลูกค้าสั่งไปพิษณุโลกก็สั่งผ้าม่านนี่ไปเพราะเรา
อ๋อ
เราสั่งตามตามจำนวนหลายๆสิบหลังนะฮะเขาก็มีราคาพิเศษให้เรา
ครับ
ก็เป็นราคาพิเศษ
อืมดูที่นอนที่นอนนะ
อันนี้ยังไม่ได้ปูผ้าที่นอน
ครับ
นอนนิ่มครับเตียงสปริง
โอ้
ถ้าว่าลูกค้าสนใจบ้านน็อตดาวเราก็มีเสริมเตียงมีผ้าม่านอะไรบริการราคาถูกกว่าท้องตลาด
คือสั่งสำเร็จรูปไปจากนี้ได้เลยใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านนกดาวกำลังผลิตอยู่นะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยครับที่นี่เอ่อคิดยังไงถ้าตัวบ้านนกดาวครับ
ครับ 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 ขอตัวนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสนแปดหมื่นห้าพันถ้าแบบถ้าเป็นที่อื่นส่วนมากก็ขึ้นสองแสนขึ้น
แสนแปด ครับก็คือไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะนะสั่งเพิ่มต่างหาก
ครับ ครับอันนี้แล้วอันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยที่รีสอร์ทเราก็เป็นกระจกโซล่าโซล่าเทคสีเขียวนะครับแล้วก็ขอบในส่วนมากน็อตดาวที่อื่นเขาจะเป็นเรียบๆน้ำมันจะเข้าอันนี้เราจะมีกันน้ำเนี่ยอย่างหนาหมดเลยครับ
ครับ อืม ครับ หมายถึงว่าเอ่อฝนมันจะสาดอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่เข้าไป
เนี่ย ไม่มีสาดเลยครับอันนี้ แล้วแล้วกุญแจนี้เราก็ใส่เป็นกุญแจแบบเขี้ยวล็อกอย่างลึกเลยเนี่ยฮะตัวเนี้ย แล้วก็มีกุญแจตัวนี้อีกทีหนึ่งล็อกในนี่สองรอบ
อืม อ๋อ
ทำอันนี้พูดถึงที่รีสอร์ทแต่ถ้าวันน็อตดาวก็ทำเหมือนกันเลย
ทำเหมือนกันเลย
อันเดียวกันเลยครับกระจกก็หนาหกมิล ความหนาเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ แล้ว
แข็งแรงครับ
วัสดุเหล็กพวกอะไรต่าง
อ๋ออันนี้ใช้เหล็กกาวไนท์
ๆ ครับ
กาวไนท์เหล็กกล่องสี่เดี๋ยวเราไปดูที่กำลังทำเลยก็ได้ครับขึ้นโครงเหล็กกาวไนท์กันสนิมทั้งหลังเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดู ครับ ครับ
เดี๋ยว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 เชิญไปดูอ่ะเดี๋ยวถ่ายกันไปเดี๋ยวปิด
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะ ก็ เอ่อสวยมากครับเพื่อนๆครับ สวยจริงๆนะฮะ แล้วนะฮะถ้าใครอยากจะหาที่พักบรรยากาศดีๆนะฮะ ที่นี่ก็ถือว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองลองเข้ามาดูนะฮะ อยู่ในตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง เดี๋ยวเราไปดูเนาะบ้านนกดาวกันนะภายในบ้านนกดาวตรงนู้นนะครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามต่อไปนะครับ
ไปเที่ยวไหนมาครับ อ๋อมาดูบ้านเนี่ยนะครับ